เออถึงแล้วเอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมพี่น้ำเหมือนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงแอบส่องเซิร์ฟเกาหลีนะครับเซิร์ฟเกาหลีก็ได้ทำการปล่อยตัวอัปเดตมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประมาณในช่วงที่หนึ่งนะครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันมีในส่วนของ Grid World Shipment รอบที่ สี่ ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา spoil กันทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Grid World Shipment ด้วยนะครับ แล้วก็ spoil อัปเดต patch หน้าของเกมด้วยนะครับ มันจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟเกาหลีนะครับเซิร์ฟเกาหลีก็ปล่อยข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลของการอัปเดตนะครับผมในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็สรุปเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่น้องนินจานะครับผมนัตสึเมะนะครับ ที่เป็นตัวละครครบรอบอ่าสามปีของทางเซิร์ฟ Japan นะครับ มาให้เราแล้วก็เพิ่ม visual novel มานะครับผมอ่าแล้วก็ห้องของฉันนะครับ ฟังก์ชันห้องของฉันนะครับ รูปแบบใหม่นะครับผมก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าพื้นหลังห้องนะครับ ก็คือจะเป็นรูปหลังห้องนั่นเองนะครับ จะเป็นพื้นหลังนะครับ ว่าจะมีเป็นอะไรบ้างนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ในส่วนของความคิดของผมน่าจะใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนอันนี้น่าสนใจก็คือเพลงนะครับผม My Room นะครับ <laughs> ตั้งค่าเพลงได้โอ้แล้วก็จะมีไอเทมพื้นหลังห้องของฉันและไอเทมเพลงสามารถซื้อได้ด้วยอัญมณีนะครับผมอ่าประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับไอเทมหลังห้องนะครับ <laughs> ไอเทมห้องไอเทมเพลงนะครับ บอกเลยว่าเฮ้ยเข้าท่านะเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบัตรผ่านผู้พิทักษ์นะครับ ผมก็คือจะเป็นประมาณ Guardian Pass นะครับผมอ่าจากที่อ่านมานะครับเขาบอกว่ารางวัลของบัตรแพลตินัมนะครับที่เราซื้อใน Guardian Pass นะครับผมจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นกล่องเลือกอุปกรณ์ระดับพิเศษนะครับผมระดับ Epic นะครับผมคุณสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างในสองอุปกรณ์ระดับพิเศษนะครับ ก็คืออุปกรณ์ของตัวละครตัวใหม่ล่าสุดกับอุปกรณ์ Epic ที่คุณอยากได้หรือยังไม่มีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วก็รางวัลหลักของ Gold Pass นะครับ ก็จะเป็นอาวุธระดับตำนานนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ อันไหนที่เลยไม่มีก็สามารถเลือกมาทำเป็น buff สมุดได้นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้ Guardian Pass เนาะประมาณนี้เลยนะครับบัตรผ่านเทศกาลนะครับ ที่ทำให้คุณรับชุด costume พิเศษ เฉพาะตัวแล้วบัตรผ่านเทศกาลที่ให้คุณรับชุด costume และสินค้าพิเศษเฉพาะแล้วบัตรผ่านเทศกาลเหรออ่าอันนี้ไม่ get แท้ไม่รู้อะต้องรออัปเดตก่อนนะครับ แล้วก็ภารกิจจะมีการเพิ่มภารกิจรายวันใหม่สองภารกิจ ค่าคะแนนสำหรับภารกิจรายวันจะเปลี่ยนไป อืม ปกติเนี่ยมันคะแนนภารกิจรายวันนะนะ ร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ร้อยยี่สิบ มันก็จะได้ของแล้วใช่ไหมอันนี้คือคะแนนเปลี่ยนไปเพิ่มเหรอเพิ่มภารกิจขึ้นมาใหม่นะครับ กับคะแนนเปลี่ยนไปอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่ายังไงมันก็ทำหมดทุกวันอยู่แล้ว อุปกรณ์ใหม่นะครับผมเพิ่มเครื่องประดับระดับตำนานใหม่สามรายการ เพิ่มอุปกรณ์เสริมระดับมหากาพย์ใหม่สามรายการอ่าเพิ่มประดับใหม่อืมเพิ่มประดับระดับตำนานใหม่กับเพิ่มอุปกรณ์เสริมระดับมหากาพย์ใหม่ อุปกรณ์เสริมระดับมหากาพย์ใหม่สามรายการ กับอุปกรณ์ระดับตำนานใหม่สามรายการ อืม เป็นอะไรเนาะอันนี้อุปกรณ์ใหม่ด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูอุปกรณ์ระดับมหากาพย์เนี่ย ผมว่าน่าจะซื้อใช้เงินซื้อหรือเปล่า เออ ใช้เงินซื้อน่าจะสองสามล้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็อุปกรณ์ระดับตำนานอีกนะครับที่มาใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เหตุการณ์คือกิจกรรมรับของจะมีกิจกรรมรับฮีโร่อุปกรณ์ใหม่ก็คือน่าจะเป็นตัวของนัตสึเมะนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็แผนงานใหม่ แผนงานใหม่เริ่มต้นขึ้น อันนี้น่าจะเป็น login ยี่สิบแปด วันป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจครับ ต้องรอมันมา แล้วก็อุปกรณ์สุ่มความน่าจะเป็นไปได้ up ที่เลือกนะครับผมก็คือจะเป็นประมาณว่าในตู้ rate up อ่ะ อ่า มันจะมีให้เลือกตัวละครกับเลือกอาวุธใช่ป่ะ อันนี้มันบอกว่ามันจะกิจกรรมสุ่มเลือกความน่าจะเป็น up จะถูกจัดขึ้นโดยคุณสามารถเลือกฮีโร่หรืออุปกรณ์ระดับมหากาพย์ลงทะเบียนในช่องแรกในรายการความปรารถนาความอยากได้ก็จะสูงขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่า เป็นแบบว่า กล่องสุ่มใช้เพชร สองพันเจ็ดร้อย หรือในส่วนของที่เราสุ่มอาวุธเลือก ห้า ชิ้นกับสุ่มตัวละครที่เลือก ห้า ตัวเนี่ย มันจะอัปเรตขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจเลย แต่ว่ามันบอกว่าเลือกในช่องแรก ในความปรารถนาความความสำเร็จก็จะสูงขึ้นก็คือ เอาไว้ตัวแรกก็จะได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็อัปเดตฮีโร่ใหม่นะ แต่ว่าประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือกิจ Worshipment นะครับผม <laughs> กิจ Worshipment นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ อ่า มา ในกิจ Worshipment นะครับ ก็จะมีอันใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ผมไปดูในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เพราะว่าในคอมผมไม่ได้โหลดเซิร์ฟเกาหลีมานะครับ ผมก็ไปดูในมือถือนะครับ ในมือถือเนี่ยกิจอันที่สี่ก็มาแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่เลยก็น่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับ ยกเว้นคนที่ไม่ full จริงๆ อาจจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่ทำไม่ได้นะครับ กิจกรรมแรกที่มันมีนะครับผมก็คือเล่น dungeon หินวิวัฒนาการนะครับผม Awakening Dungeon นะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ สี่สิบห้ารอบนะครับ สาม quest สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า นะครับ อีกอันนึงก็คือในส่วนของ Kingdom นะครับ อาณาจักร dungeon นะครับผมก็คือในกิลด์นั่นเองนะครับ ก็ต้องทำคะแนนได้นะครับ พันสาม พันหก พันเก้า แล้วก็ สองพันสอง นะครับ สุดที่ สองพันสอง นะครับผม อันนี้คือทั้งกิลด์นะครับ ทั้งกิลด์ต้องทำนะครับ ทั้งกิลด์ต้องทำแล้วคะแนนรวมได้เท่านี้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ คุณอาเคสบอกว่าขั้นต่ำอย่างน้อยต้องตีให้ได้ สามสิบ นะครับผม สามสิบ ล้าน สามสิบ อ่ะ <laughs> ตีประมาณให้ได้ไม่ใช่ สามสิบดิ สามร้อย อ่ะ ตีให้ได้ สามร้อย นะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องถึงอ่ะ ประมาณ สองร้อย กว่าๆ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ก็น่าจะได้ แต่ว่า โอ้โห ประเด็นก็คือ สองพันสองร้อย อ่ะ เอาเรื่องอยู่นะ อ่า แต่ผมว่ากิวใหญ่น่าจะผ่านอันนี้นะครับ อันสุดท้ายที่เป็นวิบากกรรมของผมนะ ก็คือเททิฮิโร่นะครับผม เททิฮิโร่นะครับ ไปถึงชั้น สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือหมดแล้วนะครับ กิจซีซั่นสี่ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ประมาณกี่ quest วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม quest นะครับ กิจสี่ สิบสาม quest นะครับ บอกเลยใครที่อยากจะทำสมุดเนี่ยก็มาคำนวณดูแล้วกันนะ อ่า ทั้งหมด หกพัน หกพัน นะครับผม ก็คือต้องผ่าน หกสิบ quest นะครับ ในส่วนของอันนี้นะ ต้องผ่าน หกสิบ quest นะครับ quest ละร้อยนะครับ สิบ quest ก็ หนึ่งพัน นะครับ หกสิบ quest นะครับ ก็ลองดูว่าอันไหนไม่ผ่าน แต่ที่แน่ๆผมบอกเลยว่า กิจอันที่หนึ่งในส่วนของแชมเปี้ยนเนี่ย น่าจะยากสำหรับหลายๆคน แล้วก็ในส่วนของกิจที่สองนะครับผม กิจที่สองนี่มัน อ่า ไม่ใช่กิจที่สองนี่กิจที่สาม กิจที่สามมันต้องเล่นโหมดนรกนะครับผมเนี่ยผ่านโหมดนรก โหมดนรกมีทั้งหมด สิบหก quest นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ลองเลือกดูกันเองแล้วกันนะว่าจะอันไหนไม่ทำหรือว่าอันไหนทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ quest ในวันนี้นะครับผม คลิปในวันนี้ quest ในวันนี้ คลิปวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ